โอ้โหครับวันนี้เรามาลงชาโดว์กัน
หาจอยดีกว่า เสียงผมแหลกปะ
อ้าว
ไม่ค่อย
ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ร่วง
โอ้เย็ดแค่ อ้าวไอโอม
ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ร่วง
<laughs> งง เริ่มแล้วเว้ยกูอะ
ป้าไปวะ ก็เถอะ
กูอัด คลิปอยู่เนี่ย <laughs> ไม่เอาแฉ
โดวิชาเจอเขา95เป็นไปไม่ได้ โอ้ยเชี่ย549
อะไรแกะ
โอ้ย
ยาแกะยาดิแกะยา แกะยาซนดิแกะ
ได้ปะเราได้ปะ
อย่า
ไม่โดนไม่ได้ เอ้ยเราได้ตัวหนึ่งได้ใครวะ ไม่ใช่กูนะเว้ยมึงอะทำได้
โอ้ย
มึงอะฆ่าได้ฆ่าใครได้วะฆ่าแกะ92ได้อ้าวได้อีกตัวหนึ่งแล้วน่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
เอาไม่ได้เหรอ
จะ 90ตัวติดกูแล้ว
โดนตัวอะไรอะ
วินลัดเจอวินลัด
กูเคยฆ่า20กว่าตัวนะเว้ยเย้ กดข้างบนอะกดให้ข้างบนอะ ไอ้ห่าสะท้อนไม่ได้ สะท้อนที่หมาด้องเลยนะถ้ากูสะท้อนอะ เฮ้ยหมาล่าใบเว้ยใบเขาเวล40กว่าเองไงนะ
โอ้ ทำไมมันหาคนเล่นด้วยมันยากจริง
โอ้แม่งจะฆ่าบาได้แล้วเพนกวินลัดอยู่แล้วแม่ง
โอมเท่าเรารวมแต้มทั้งหมดอะที่เราทำหายไป
เจ๋ง
ห้าตัวละเอาอ่ะ
โอ้ยเกินห้าเกินห้า ไอ้ห่านี่
ฮัลโหล
ไอ้โอ้โหครับ
โอ้โห
ยังคิดถึงหรือเปล่ายังไง
จะฆ่าได้หลายตัวจะฆ่าได้หลายตัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูจะฆ่าได้กูจะฆ่าหมามึงเห็นหมาขาวที่มันชอบคอสเวแกนคอสป่ะ กูจะฆ่าได้หลายตัวแล้วเว้ยไอ้ห่ากูจะสะท้อนได้ ไม่สะท้อนไม่ทัน มันแกนคอสแล้วมันคอสเอ้ยมันคอสเวทแล้วมันแกนคอสเลยไงเออเลยไม่ทัน ปัง ได้ตัวอะไรบ้างวะ
โอ้โห เมื่อกี้มี999แล้วก็คนขึ้นกระบาด
เฮ้ยตะกี้กูนึกว่ามันจะ over swing เว้ยเห็นมันขาวแดงเดินมา มันขาวแดงมาวะตะกี้
แดงแดง
ตอนแรกนึกว่ามันจะ over swing กูเตรียมกันเลยอะเนี่ยพอกันสะท้อนได้600ทำไมวะอ๋อไอเสือทุบ เฮ้ยฮะเฮ้ยมึงไปสะท้อนใบอะ
ฮัลโหล
นั่นแหละนั่นแหละโอ้ฟันไปฟันไปเตะไปเรื่อยๆเออสะท้อนไปสะท้อน อ้าวใบตกใบตกเชื่อกู <laughs> ใบตก ตะกี้มึงเห็นว่าอมไอ้เหี้ยใบปิดตกเลย
เฮลิน แม่งพุ่งตก
ไอ้สัตว์เอ้ย เอาแล้วเราไม่ได้แต้มเหรอ เราทำมันตกอ่ะ
เออ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โดนใบเฉาะหลัง โอ้น่าจะดีครับ
เมื่อกี้จอติดที่2ดอก402ดอกแต่ไม่ตายเฟล ตอนนี้แม่งนานว่ะ
เอาอะไรเอาหนุกเอาเราเอาลองเอามัน
ลง RP ไม่ใช่หรอ
โอ้โหโอ้โห ดูแม่งดิ แม่งยิงกูสุดๆอ่ะ โอ้ทั้ง999ทั้งอุกกาบาตกวินทั้งหมาอะไรอีก
เออไม่รอด
อะไร หมาก็ กูมีวิธีฆ่าใบ90แล้วแต่ใบกานะ โอ้สวิงมาสะท้อนเลยนั่นแหละ ชัวร์ชนะกู มีวิธีนะใช่ไหม แต่ต้องใบเทลอะ ใบเทลฆ่าง่าย โอ้ วูบครับ อุกกาบาตกวินแกนคอส
ผ่านไป 5 นาที ไป5 นาทียังไม่มีใครเข้ามาเลย
นี่เขามาด่านนี้กันหมดเลย
ผ่านไป5 นาที
เฮ้ยโอมจะ
ยังไม่ได้เริ่มฟอเรนชาโดเลย
ตอนนี้จะจบแล้วกัน ไกลละไกลละแม่งได้36ตัวแล้ว แมวแม่งไม่ทำอะไรแม่งรอกดอย่างเดียวเราก็แม่ง
มันจะเป็นรอบรอบเดียวไปใช่ปะ
รอบเดียวไปรอบเดียวไป
รอบเดียวแล้วก็รอให้คนอื่น ใช่ปะ
รอบเดียว รอบเดียวแล้วรอเลย
รอยาวเลยดิ
จบแล้วโว้ย